ไลฟ์สไตล์ของต้าในทุกๆวันอยู่กับการหาแรงบันดาลใจ หาไอเดียใหม่ๆ เพื่อให้แบรนด์ โอ เอ็น บี เติบโตสร้างสรรค์และบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า รรินทร์ ทองมานะคะ ปัจจุบันเป็น Founder แล้วก็ ซี อี โอ นะคะของบริษัท Christina Gray Group หรือว่าเจ้าของแบรนด์ โอ เอ็น บี แล้วก็บริษัท T Capital Technology ค่ะ ต้าเรียนดีไซน์นะคะ เราก็จะพูดถึงทฤษฎีไม่ว่าจะเป็น form follow function หรือว่า function follow form แล้วก็ดีไซน์ของที่เราทำกับ โอ เอ็น บี ในปัจจุบันนะคะ เราพูดถึงว่า form equal function หมายความว่าในฐานะที่ต้าเป็นผู้บริหารเนี่ยต้าต้องการสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือมีระดับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องดีไซน์หรือว่าอะไรก็ต้องสวยงามนะคะ ให้ตอบโจทย์อย่างรุ่น Lexus ES สามร้อย เอช F Sport เนี่ยค่ะ ครั้งแรกที่ได้เห็นเนี่ยนะคะ คือมันเป็นตอบโจทย์ในในมุมของผู้บริหารใน gen ของต้า คือต้าต้องการรถที่มีสมรรถนะที่ดี สวยงามคล่องแคล่ว แต่ว่าในมุมกลับกันนะคะ เราเนี่ยค่ะต้องการความเป็น sporty แล้วก็ทันสมัยด้วย แล้วก็ยิ่งในปัจจุบันนะคะ มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของความทันสมัย เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างที่เราใช้อะค่ะ มันต้องตอบโจทย์ แล้วก็ reflect สิ่งที่เราต้องการ ที่ชอบมากที่สุดเลยคือโหมด Sport Plus ต้าเป็นคนขับรถเร็ว แล้วก็ชอบการขับรถมากๆ เพราะฉะนั้นในเวลาที่มันปรับเป็นโหมด Sport แล้วเนี่ยต้ารู้สึกว่ามันสนุกอะ่ะ คือใครที่ชอบขับรถจะรู้ว่ารถที่ขับดีคือรถที่ขับสนุก คือนอกจากขับสนุกแล้วมันจะต้องนั่งสบาย ตอนที่ขับรถเนี่ยค่ะ มันจะมี flow ความคิดเนี่ยมันไหลออกมา มันมีหลายโปรเจกต์หรือว่าหลายงานซึ่งเป็นไอเดียดีๆอะค่ะ เกิดขึ้นตอนที่ต้าขับรถ หรือว่าตอนที่นั่งในรถเนี่ยค่ะ มันทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ concentrate มากๆค่ะ เราได้ขับทุกวัน เราได้ใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องรูปลักษณ์ความเท่เนี่ยมาอันดับหนึ่งเลย อันดับสองก็คือฟังก์ชัน ฟังก์ชันเนี่ยมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าสมมติไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเราต้องมีคนทั้งคนขับรถ เราต้องทั้งไปงาน บางทีงานเนี่ยมันเป็นงานที่เราจะต้องแบบดู elegance ดูแล้วมันดู luxury ก็ต้องไปได้ หรือว่าในขณะเดียวกันถ้าสมมติเราต้องการขับรถนั้นเองอะไปเที่ยวฟังก์ชันมันก็ต้องได้ด้วย เรื่องของการ maintenance ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ ต้องอย่าลืมว่าคนยุคใหม่อะค่ะโดยเฉพาะอย่างผู้บริหารอย่างต้ามองความคุ้มค่าเป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่ารถสวยก็จริง รถดีก็จริงชอบก็จริง แต่ถ้าสมมติว่าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยขึ้นมา แล้วเราหาที่ซ่อมไม่ได้ แล้วเราต้องมายุ่งยากจุกจิกอะค่ะ เวลาของเราเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไม่ควรจะเสียไปกับเรื่องพวกนี้